สวัสดีครับทุกคน นี่คือ eweadn S เก้า Max ครับ รูปทรงเนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยครับว่ามันคือ Viper V three Pro ใช่ไหมครับ ใช่ครับตัวเนี้ยมันคือ Viper V three Pro Clone ซึ่งรูปทรงเนี่ยโคลนเกือบเป๊ะเลยครับ คือจับไปเนี่ยถ้าแบบ blind test อะผมว่าแทบจะแยกไม่ออกเลย นอกจาก coating ของเขาอะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปรีวิวให้ทุกคนฟังกันครับ และตอนนี้นะครับช่องเราสามารถเปิดระบบ Membership ได้แล้วนะครับ ราคาเดียว ยี่สิบ บาท ชื่อว่า เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับ ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเป็น เอฟ ซี ตัวเป้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้เห็นโพสต์เบื้องหลังการทำงานของผมนะครับแล้วก็spoil คลิปใหม่ก่อนที่จะลงนะครับแล้วก็ได้รับยศ เอฟ ซี ตัวน้อยใน Discord นะครับและทุกคนก็จะมีชื่ออยู่ท้ายคลิปทุกคนเลยนะครับใครสนใจก็สามารถสมัครเพื่อมาสนับสนุนผมได้เลยนะครับหรือจะสนับสนุนง่ายๆ ก็แค่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดแชร์แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ เรามาแกะกล่องกันก่อนเลยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งาน grip tape สำหรับเอาไว้ติดตัวเมาส์นะครับเผื่อจับแล้วรู้สึกมันลื่นไปก็สามารถเอา grip tape มาแปะได้ แล้วก็ feet สำรองครับเขาให้มาอีกชุดหนึ่งซึ่ง feet เดิมเขาก็จะติดมาให้แล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆครับที่แถม feet สำรองมาให้ แล้วก็สาย ยู เอส บี A to C จะเป็นสายถัก แต่หัวเนี่ยเห็นเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาไม่ใช่ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะ แล้วก็จะเป็น receiver รับสัญญาณ แปด เค ครับ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวเมาส์อยู่ในซองพลาสติกครับสำหรับสีที่เขามีวางจำหน่ายเนี่ยจะมีสีขาว สีดำ สี Parrot Green ที่ผมได้มาวันนี้ แล้วก็จะมีสีม่วงดำที่คล้ายๆตัว Maya X แล้วก็สุดท้ายสีที่เด็ดที่สุดเลยครับคือสีแดง ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง eweadn ด้วยนะครับที่ส่งเมาส์ตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งานนะครับโอเคสำหรับรุ่นของเขาเนี่ยที่เขามีก็คือ S เก้า ธรรมดา S เก้า Pro S เก้า Max แล้วก็สุดท้ายครับ S เก้า Ultra สเปคก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยครับที่ต่างกันหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นตัวเซนเซอร์ตัวสวิตช์ครับเซนเซอร์ที่อยู่ใน S เก้า S เก้า Pro S เก้า Max จะเป็น สามสามเก้าห้า นะครับส่วนตัว Ultra จะเป็น สามเก้าห้าศูนย์ ตัว เอ็ม ซี ยู เนี่ยก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ ตัว S เก้า ธรรมดาจะได้เป็น แพ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัว Pro ตัว Max ตัว Ultra เนี่ยจะได้เป็น พี เอ อาร์ สองแปดหกสอง ครับ Polling Rate ก็จะต่างกันนะครับ ตัว S เก้า จะใช้ได้แค่ หนึ่งพัน Polling Rate เท่านั้นครับ ทั้งไร้สายแล้วก็เสียบสาย ตัว Pro จะได้เป็นเสียบสาย หนึ่งพัน Polling Rate แล้วก็ไร้สายที่ แปดพัน Polling Rate ครับ แล้วก็ตัว Max ตัว Ultra เนี่ยจะได้เป็น แปดพัน Polling Rate ทั้งเสียบสายแล้วก็ไร้สายเลย สวิตช์ก็จะต่างกันครับ ตัว S เก้า จะได้เป็น Huano ที่สามารถกดได้ ห้าสิบ ล้านครั้งนะครับตัว Pro ตัว Max ตัว Ultra เนี่ยจะได้สวิตช์ที่แบบเวอร์มากๆนะครับ สวิตช์ตัวนี้คือ Kailh White Sauce Micro Switch ครับ ชื่อคุ้นๆกันใช่ไหมครับ มันคือตัวเดียวกันที่อยู่ใน Lofi High Pace เลยครับ ผมแกะออกมาดูแล้วหน้าตาเหมือนกันเดะเลยครับ สวิตช์ตัวนี้สามารถกดได้ หนึ่งร้อย ล้านครั้ง feel click ก็ดีมาก feel แน่น clicky สำหรับตัวไซส์สวิตช์เนี่ยด้านข้างก็จะเป็น Huano สวิตช์นะครับ feel click กำลังดี แล้วก็ปุ่มเนี่ยออกแบบมาได้ก็ทำให้กดได้ง่ายครับ เอื้อมได้ง่าย คือหน้าตาการจัดวาง layout เนี่ยมันคือแบบเดียวกับ Viper V three Pro ที่ผมเคยใช้ก่อนหน้าเลยครับ ตัว encoder เนี่ยก็จะใช้เป็นของ เอฟ เอส Switch นะครับ มี feel ที่กำลังดีนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าการออกแบบเนี่ยผมยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ มันอีกนิดนึงอ่ะแต่ว่าการใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมันครับ การเชื่อมต่อรองรับแบบ tri-mode เลยนะครับไร้สายแบบ สองจุดสี่ จี แล้วก็ไร้สายบลูทูธสุดท้ายก็จะเป็นเสียบสายครับ มีบลูทูธมาให้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ เผื่อเอาไปต่อกับแท็บเล็ตโทรศัพท์อะไรพวกนี้ แบตเตอรี่เขาให้มาถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ คือแบตเมาส์ gaming สมัยนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย มิลลิแอมป์ใช่ไหม แต่แบตเตอรี่ตัวเนี้ยเขาให้มาถึง ห้าร้อย มิลลิแอมป์เลย ทำให้การใช้งานเนี่ย ถ้าใช้งาน หนึ่ง เค จะอยู่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงครับ ตัวเนี้ยใช้งาน แปด เค ผมเท่าที่ผมลองมาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าๆเลยครับ คือมันอึดมากๆ อึดระดับหนึ่งเลยถ้าใช้งาน แปด เค แต่ส่วนใหญ่ผมก็ใช้อยู่แค่ สี่ เค ครับ คือผมลืมไปเลยว่าต้องชาร์จแบตเมาส์ตัวเนี้ยแล้วก็แบตให้มาขนาดนี้น้ำหนักก็ต้องเยอะตามนะครับ น้ำหนักตัวเนี้ยตัว S เก้า Max อ่ะเขาจะเคลมไว้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กรัมบวกลบ สาม กรัมใช่ไหมตัวเนี้ยผมชั่งมามันอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กรัมครับ ก็จะหนักกว่า Viper V3 Pro ที่อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า กรัมนะครับ แต่ว่าการใช้งานจริงไม่ได้รู้สึกอะไรครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้พวกเอ่อ Endgame Gear โอ พี วัน ดับเบิลยู โฟร์ เค อะไรเงี้ยน้ำหนักก็อยู่ประมาณนี้ผมก็ไม่ได้มีปัญหาครับสำหรับ coating ตัวเนี้ยแต่ละรุ่นเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัว S เก้า กับ S เก้า Pro เขาบอกว่ามันจะเป็น Premium Nano Ice Skin Coating ครับ ก็น่าจะเป็นแบบสากๆ ผมคิดว่านะ น่าจะน่าจะประมาณนั้นที่ดูจากรูป ส่วนตัว Max เนี่ยจะเป็นแบบ Metallic Anti Slip Coating ครับเขาบอกว่ามันป้องกันการลื่นใช่ไหม ซึ่งมันก็กันลื่นระดับหนึ่งครับ แต่พอออกแรงหน่อยเนี่ยมันก็มีลื่นอยู่นะครับ feel มันจะคล้ายๆ keycap ของตัว ไอ วาย เอ็กซ์ Polar เจ็ดสิบห้า กับเอ่อ ไอ วาย เอ็กซ์ Mu หกสิบแปด Ultra เลยครับประมาณนั้น คือมันเงา มันวาวมาก แล้วมันค่อนข้างจะหนึบมือเหนียวมือแล้วก็มีความลื่นอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ผมคิดว่าถ้าใครชอบก็น่าจะชอบไปเลยครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเอ่อมันค่อนข้างจะอันตราย ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ไม่น่าชอบเลยครับตัวเนี้ย coating เขาก็จะมีความมันความวาวสะท้อนกับแสงอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าใครชอบสีประมาณนี้ผมว่ามันสวยเลย แล้วถ้ายิ่งเป็นสีแดงเนี่ยคือเรามี Viper V3 Pro Faker Edition ที่บ้านเลยครับสำหรับตัว Ultra เขาบอกมันจะเป็น Ultimate Premium Nano Ice Skin Coating ครับ ก็คือมันคือ coating ที่อัปเกรดมาจากตัวธรรมดานั่นแหละครับ มันก็น่าจะเป็นแบบสากๆ ถ้าที่ดูจากรูปนะ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น น่าจะคล้ายพวก Maya X พวก โอ พี วัน ผมคิดว่านะ น่าน่าจะประมาณนั้น แต่น้ำหนักก็จะมากขึ้นตามครับ ตัว Ultra จะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า กรัม บวกลบ สี่ กรัมครับสำหรับงานประกอบตัวเนี้ยผมคิดว่าเขาไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลยครับ คืองานประกอบเขาแน่นเขาหนา ลองกดๆดูแล้วเนี่ยไม่มีเสียงก๊อกแก๊ก แล้วก็ไม่ได้มีความยวบมีอะไรเลยครับ คือมันแข็ง ผมกล้าพูดเลยว่ามันแข็งพอๆกับของ Lamzu เลยอ่ะ มันแข็งจริงๆนะเมาส์ตัวเนี้ย สำหรับปุ่มต่างๆ ตัวนี้เขาก็จะให้ปุ่ม control มาครบเลยนะครับอ่ะมาเริ่มจากสวิตช์เปิดปิดกันก่อนเลยแล้วกันสวิตช์เปิดปิดเนี่ยผมมีปัญหากับตัว Viper V three Pro ใช่ไหมที่มันเป็นสวิตช์แบบ combo ก็คือเอาไว้เปิดปิดก็ได้ปรับ ดี พี ไอ ก็ได้ แต่ตัวเนี้ยเขาเซตมาแยกเลยครับ เปิดปิดก็คือเปิดปิดเลือกโหมดการใช้งาน สองจุดสี่ หรือจะปิดแล้วก็ไร้สายแบบบลูทูธแล้วก็ปุ่มปรับ ดี พี ไอ จะแยกออกมาเลย แล้วก็มีไฟสถานะของ ดี พี ไอ แยกขึ้นมาด้วยครับซึ่งไฟสถานะเขาก็จะมี สอง จุดครับจะมีด้านบนด้านหน้า scroll wheel หรือระหว่างกลาง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ยแล้วก็จะมีด้านบนปุ่ม ดี พี ไอ ที่เป็นจุดเล็กๆ อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับรูปทรงเนี่ยผมคงไม่ต้องพูดมากครับ คือถ้าใครเคยจับ Viper V three Pro มาก่อนก็น่าจะพูดแบบเดียวกับผมก็คือไอเนี่ยมันคือ Viper V three Pro ที่บ้านเลย ทรงมันแทบจะเป๊ะเลยครับ มันจะมีต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ คือตรงจะงอยของปลาย เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เนี่ย ตรงที่อยู่ข้างๆเมาส์เนี่ย เอ่อ ผมจะรู้สึกว่ามันสูงกว่า Viper V three Pro นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่จุดที่เราไปสัมผัสไปจับ ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานครับ feel การจับมันก็คือ Viper V three Pro อยู่ดีครับ คือถ้าใครหาเมาส์โคลน Viper V three Pro เนี่ย ก็ตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยครับ แล้วเมาส์ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ติดตั้งที่เครื่องนะครับ สามารถใช้งาน web-based software ของเมาส์ตัวนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู web-based software ของตัวนี้กันครับ โอเค นี่คือ web-based software ของ eweadn นะครับสำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพามา walk through แบบเร็วๆเลยนะครับ เข้ามาหน้าแรกให้เรากดปุ่มตรงนี้ครับ แล้วเขาจะขึ้น pop up ขึ้นมา ให้เราเลือก eweadn S เก้า ครับ แล้วก็กด connect พอ connect เข้ามาแล้วเขาก็จะแสดงตัวเมาส์ของเรานะครับ S เก้า Max มีแบตอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เชื่อมต่อแบบ wireless นะครับ ก็กดเข้าไปได้ ในหน้าแรกจะเป็นหน้าของ button นะครับ ตรงนี้เอาไว้อ่า remap ปุ่มต่างๆ เอาไว้เซตปุ่มต่างๆนะครับ ถัดมาจะเป็น ดี พี ไอ ครับ ในหน้า ดี พี ไอ นี้จะมีการตั้งค่า ดี พี ไอ แล้วก็ polling rate แล้วก็ แอล โอ ดี ด้วยนะครับ จะรวมไว้อยู่หน้าเดียวเลย เริ่มจากซ้ายบนก่อนเลย polling rate เนี่ยผมจะเซตไว้ที่ สี่พัน polling rate นะครับ แล้วก็ แอล โอ ดี จะอยู่ที่ หนึ่งมิลลิเมตร ดี พี ไอ ผมจะเซตไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วเราสามารถลบให้เหลือแค่ state เดียวก็ได้นะครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็น macro นะครับ ก็สามารถมา record macro import macro ได้นะครับ ถัดมา device นะครับ ตรงนี้จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับเมาส์ของเรานะครับ ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ ว่าเชื่อมต่อโหมดไหน อันนี้สัญลักษณ์นี้คือแบบ wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ device model แล้วก็การใช้งานเป็นแบบไหนก็คือแบบเมาส์นั่นเองครับ แล้วเราสามารถมาเปิด motion แล้วเราสามารถมาเปิด motion sync ripple control ได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันให้เลือกเล่นเยอะเลยนะครับ debounce time ก็ปรับได้ครับ แล้วก็ operating mode เนี่ยผมจะเซตไว้เป็นเกมนะครับ โอเค ถัดมาซ้ายล่างครับ จะเป็น setup setup ตรงนี้เราสามารถมาเซตหน้าเว็บได้นะครับ อยากได้โหมดธีมไหน แล้วก็มีภาษาให้เลือกครับ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะ ถัดมาเป็นเฟิร์มแวร์ครับ เอาไว้เช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวเมาส์ได้ ก็ตอนนี้ยังไม่มีเฟิร์มแวร์เข้ามานะครับ หน้าเขาก็จะโล่งๆอย่างนี้เลย ส่วนการรีเซ็ตข้อมูลของตัวเมาส์เนี่ยจะอยู่ในตัว Equipment นะครับ ก็สามารถมากดรีเซ็ตได้ สุดท้ายก็จะเป็น About ครับ สามารถมากดเช็คอัปเดตได้นะครับของตัว Web-software โอเคสำหรับ web-based software ของ eweadn ก็จะมีประมาณนี้ครับ การเล่นเกมของตัวเนี้ยถึงแม้มันจะเป็น S เก้า Max ที่ได้เซ็นเซอร์ สามสามเก้าห้า ที่เป็นเซ็นเซอร์เก่านะครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ คือเรา แยกแทบไม่ออกแล้วครับว่าระหว่าง หกร้อยห้าสิบ ไอ พี เอส จาก สามสามเก้าห้า ไป สามเก้าห้าศูนย์ ที่เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ พี เอส เนี่ยมันต่างกันยังไง นอกจากการประหยัดแบตแล้วก็ใช้งาน แปด เค เปิด Motion Sync ได้ นอกนั้นผมก็ไม่รู้ว่าต่างอะไรกันแล้วครับ ซึ่งเมาส์ตัวนี้ก็สามารถขับประสิทธิภาพของ สามสามเก้าห้า ออกมาได้เต็มที่เลยครับ การใช้งานไม่มีสะดุดลื่นไหลมาก คืออย่าหาว่าผมอวยนะ คือมันก็เป็นเมาส์ budget ที่ performance ดีพอๆกับเมาส์แบรนด์ดังๆเลยครับ แล้วในราคาเนี้ยเขาไปชนกับตัว Zilog วี หก Zilog วี แปด แต่ว่าตัว Zilog วี หก กับ Zilog วี แปด เนี่ยเขาจะได้เซ็นเซอร์ที่ดีกว่านะครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยเป็น Optical Switch ถ้าเอาจริงๆอ่ะคือการใช้งานผมอ่ะผมรู้สึกโอเคกว่ากับ Mechanical Switch ครับ มันให้ feeling ที่แบบแน่นตึบดี มันไม่เหมือน Optical ที่กดลงไปแล้วจะกลวงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็งานประกอบของ Zilog วี หก Zilog วี แปด เนี่ยยังสู้ตัว eweadn ตัวนี้ไม่ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าใครไปใช้ Zilog วี หก ที่เป็นเมาส์ทรง balance เหมือนกันกับตัว eweadn S เก้า ตัวเนี้ยซึ่ง Zilog วี หก อ่ะ Dimension โดยรวมอ่ะไซส์จะเล็กกว่า S เก้า นะครับ คือถ้าใครมือใหญ่เนี่ยจะไม่เหมาะกับตัว Zilog วี หก ครับ แต่ถ้ามือใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัว eweadn S เก้า Max เนี่ยจะเข้ามือมากกว่าครับสำหรับราคาจากเว็บ eweadn นะครับ eweadn S เก้า Max จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดแล้วก็ช่วงโปรโมชั่นของเขานะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งวาร์ปไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ เมาส์ตัวนี้ก็เป็นเมาส์โคลนอีกหนึ่งตัวที่ทำงานโคลนออกมาได้ดีมากๆ ไม่ได้โคลนแค่รูปทรงนะครับ เรื่องงานประกอบ Build Quality Performance เขาก็ทำออกมาได้ดีครับสำหรับเมาส์ตัวนี้ใครที่ไม่ชอบ coating เงาเงาก็ข้ามตัว Max ไปเลยครับ ไปเอาตัว Ultra เลยดีกว่า ราคาก็ห่างกันไม่มาก coating ก็จะเป็น coating ที่ดีกว่า แต่ถ้าใครชอบ coating เงาเงาแบบนี้เมาส์เงาเงาวิบวับวิบวับแบบนี้ยังไงก็ต้องตัว Max แหละครับ คือมันสวยจริง คือมันสะท้อนเห็นแบบเห็นทุกอย่างเลยเห็นหน้าผมด้วยเนี่ยเห็นไหม โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ eweadn ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดถูกใจไว้ด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน